แนะนำผลิตภัณฑ์ของ Join&Coin ที่เหมาะสมกับการเกษตรและการเลี้ยงสัตว์บกครับคำว่าสัตว์บกเนี่ยผมขอแยกออกเป็น 3 ประเภทหลักๆนะครับอันที่ 1 คือสัตว์ที่อยู่ในคอกไม่ว่าจะเป็นวัวหมูไก่เป็ดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่อยู่ในคอกอยู่ในพื้นที่จำกัด อย่างที่ 2 คือปล่อยตามธรรมชาติ เป็ดไล่ทุ่ง ไก่หลังบ้าน ไก่บ้านอะไรอย่างนี้ และอย่างที่ 3 ครับคือสัตว์เลี้ยง พวกหมาพวกแมว หรือตัวอะไรก็แล้วแต่ที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่นในบ้านของเรา ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยสิ่งที่เหมือนกันคือเขาเป็นสัตว์บก ผลิตภัณฑ์ของ Join&Coin เนี่ยที่เหมาะสมกับสัตว์บกเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันครับ อันที่ 1 ครับฮิวสี่ตัวนี้ตัวยืนพื้นเลยฮะฮิวสี่คือไคโตซานฮะไคโตซานมันจะเป็นโพลิเมอร์ที่ผลิตมาจากเปลือกหอยเปลือกกุ้งเปลือกปู กระดองหมึกและสัตว์ทะเลเป็นธรรมชาติ 100% ผสมในน้ำก็ได้ผสมในอาหารก็ได้เพื่อเคลือบระบบทางเดินอาหารให้กับสัตว์บกของเราครับมันจะเข้าไปดักจับพวกเชื้อโรคเชื้อราไวรัสแบคทีเรียที่อยู่บริเวณทางเดินอาหารของสัตว์แล้วมันก็อยู่ไปถึงระบบขับถ่ายเลยนะฮะถ้าเกิดเราได้ใช้เนี่ยเราจะรู้สึกเลยครับว่าสัตว์ของเราเนี่ยจะแข็งแรงมากขึ้นสุขภาพที่ดีมากขึ้นมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากขึ้นแล้วก็มูลของเขาเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่ไม่ฉุนเหมือนเดิมเมื่อมีกลิ่นไม่ฉุนเหมือนเดิมพวกแมลงที่เป็นพาหะนำโรคมันก็จะไม่ค่อยมายุ่งกับคอกเราสักเท่าไหร่เชื้อโรคมันไม่ขยายตัวสุขภาพของสัตว์เราก็จะดีมากขึ้นเขาก็มีความสุขมากขึ้นนอกจากนี้นะครับตัวฮิ้วนี้นะฮะยังสามารถผสมแล้วก็ราดบริเวณพื้นคอกของสัตว์ได้เลยเพื่อเคลือบเชื้อโรคเชื้อราไม่ให้มันขยายพันธุ์ไม่ให้มันขยายตัวแถมยังเอาไปผสมอาบน้ำให้กับสัตว์ได้ด้วยหลักการเดียวกันเลยครับมันเคลือบเชื้อโรคเชื้อราเอาไปใช้อาบน้ำเอาไปใช้ให้มันกินราดบริเวณคอกได้เลยปลอดภัย 100% เพราะมันเป็นธรรมชาติ 100% ครับอันนี้ใช้ได้ทุกสัตว์เลยนะครับทั้งในคอกในปล่อยเลี้ยงหรือจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเราก็ตามใช้ได้ทุกตัวขอให้มันเป็นสัตว์บกเหอะใช้ได้หมดถ้าเป็นสัตว์น้ำก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะฮะตัวต่อมาคือแคลเซียมฟอสเฟตไดแคลครับเจ้าตัวไดแคลเนี่ยเป็นแคลเซียมที่สกัดมาจากดินโดยเฉพาะครับสกัดมาจากธรรมชาติโดยแท้เลยปลอดภัยเหมาะสำหรับการเพิ่มแคลเซียมให้กับสัตว์ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแคลเซียมฟอสเฟตของไดแคลเนี่ยมันจะเหมาะกับสัตว์น้ำซะมากกว่าแต่ถามว่าเอาไปใช้กับสัตว์บกได้ไหมก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรใช้ให้สัตว์กินผสมกับข้าวหรือผสมในน้ำก็ได้ครับและอีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัวสเปนซี่สเปนซี่จะเป็นผงแร่ครับเป็นผงแร่ธรรมชาติมันจะเปลี่ยนน้ำธรรมดาให้กลายมาเป็นน้ำแร่ได้พอสัตว์ได้กินน้ำแร่เนี่ยมันก็จะมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นเหมือนกับตัวเรานะฮะกินน้ำแร่ปุ๊บมันก็จะรู้สึกสดชื่นมากขึ้นแล้วก็เอาไปแช่พวกเท้ากรณีที่สัตว์เป็นเท้าเปื่อยปากเปื่อยอะไรพวกนี้เอาไปผสมกับยาเนี่ยได้เลยผสมกับฮิ้วก็ได้เจ้าตัวฮิ้วหรือตัวสเปนซี่เนี่ยมันก็ช่วยทำให้น้ำของเราเนี่ยเป็นน้ำที่พรีเมียมมากขึ้นเอาไปผสมกับยาปุ๊บยามันก็จะดูดซึมได้ดีมากขึ้นถือว่าเป็นอาหารเสริมของสัตว์ที่ดีมากๆเลยนะครับในผลิตภัณฑ์ของ Join&Coin นะครับและตัวเสริมอีกตัวนะครับนั่นคือปุ๋ย JC 63 ครับเฮ้ยปุ๋ยมันเกี่ยวอะไรด้วยฉันเลี้ยงสัตว์บกไม่ใช่ว่าไปปลูกต้นไม้ทำไมต้องใช้ปุ๋ย JC63 เนี่ยคุณสมบัติของเขาคือเขามีซิลิก้านาโนกับแคลเซียม เจ้าตัวซิลิก้านาโนแคลเซียมเนี่ยมันเหมาะสำหรับเอาไว้ซักดินฮะเอาไว้ปรับโครงสร้างดินซักดินในบางครั้งบางทีเชื้อโรคเชื้อรามันอาจมาเกิดจากในดินก็ได้ถ้าเกิดว่าเป็นคอกที่ติดดินอยู่แล้วมีดินเนี่ยเราใช้ปุ๋ย JC 3เนี่ยหว่านลงไปเลยครับ2กระสอบต่อ1ไร่เพื่อปรับโครงสร้างดินซักดินทำให้ดินเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยให้มันกลายเป็นกลางแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคที่มันตกค้างอยู่ในดินด้วยก็จะช่วยทำให้ลดพาหะการนำเชื้อโรคเข้าสู่สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยได้ดีมากขึ้นนั่นเองและนี่นะครับคือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลของสินค้าของจอห์นคอยที่เหมาะสมกับสัตว์บกในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพูดแบบคร่าวๆผมไม่ได้เจาะจงตรงไหนเป็นพิเศษถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบข้อมูลตรงไหนเป็นพิเศษนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วผมหวังว่าสินค้าของจอห์นคอยจะช่วยให้การเกษตรหรือการเลี้ยงสัตว์บกของเพื่อนนะฮะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมแล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ